ไปเลย เมื่อวานหน้าบูดหน้างอ
มา มา มาครับ มื้อนี้ก็อยู่กับร้านลุงจ่อยนะครับ ร้านลุงจ่อย
ครับ ร้านลุงจ่อยไก่ย่างนะครับ
แม่นๆ อยู่ซอยมาม่าเด้อ
โอ้ย เรื่องขายนี่ย่านแต่ลูกค้าบ่ซื้อ
เอาฮาแต่เช้าเลย
ขายดี ฮาแต่เช้า
เออ
โอ้ย
เอา มีหยังแน่เนาะอยู่ร้านนี่นะ
โอ้ย มีสู่อย่างสู่แนวนะครับ
เอาโซนนี้เลย
อาหารอีสานล้วนแล้ว อาหารไทย อาหารพม่า 12 ประเทศอยู่นี่หมด
บ้า ข้างล่างนี่จักบาทนี่นะ
โอ้ย นี่ 10 บาทครับ ขายกันถืกๆ ไม้ละ 10 หมด 10 หมด
โอ้ 10 หมดทุกอย่างเลย
เออ 10 หมด เหลือ 20
ว้า
10 หมด <laughs> ว้าย เว้าเล่น อันนี้มัน 10 หมดเนาะ
ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้ว
ฝนมาก็บ่ย้าน ตัวนี้เป็นฝนที่ฟ้าก็
ปลาดุกจักบาท
ปลาดุกนี่ขาย 35 โตเบ้อเร่อเบ้อล่า
โอ้
แม่น
นี่เด้
อันนี้ก็ 20 อันนี้ก็ 40
โอ้ย กับข้าว
โอ้ย คน
นี่
อันนี้ผัดไวๆ นี่ก็ 10 บาท ข้าวผัดนี่ก็ 10 บาท
โอ้
กับข้าวถุงนี่ 20 บาท 20 หม่องอื่นขายถุงละ 30 40
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งครับ
เออ จ่อยนี่ขายแค่ถุงละ 20 เนี่ย ส้มตำมีบ่ลูก โอ้ ตายบ่บัดนี้ ซอยมาม่าเด้อ นี่ซอยมาม่า ผู้ใดสนจิตสนใจก็มาหาจ่อยได้
ลาบหมูบ่ จักบาทนี่นะ
20 หมด
20 หมดเลย
พวกเป็นถุงนี่ 20 หมด ใต้น้ำแฮงคักตัว
ใส่ล่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว อันนี้แกงหัวปลี โอ้ย ใต้น้ำอยู่ไสวะ ตาบ่ดีวะ เดี๋ยวถอดแว่น
ใส่แว่นเด้พอดี
นี่ใต้น้ำเด้อครับเด้อ นี่ 20 คือกัน
20 บาทไปเลย
โอ้ย ได้กำไรหา อันซื้อมาเท่าใดวะ ได้กำไร 20 บาทเนาะ
ว้าว
แต่ว่าเอาใจลูกค้า เอาคือว่าเฮาบ่แม่นว่าขายมื้อหนึ่งมื้อเดียว ขายมา 30 ปีเลยเด้อยู่ซอยนี่
โอ้ ประจำเลยแม่นบ่เนี่ย
แม่นแม่นแม่นครับ ตั้งแต่ถนนเอกชัยยังบ่ทันลาดยางเลย จะเป็นบุคคลที่บุกเบิกเติบอยู่
ขายหม่องอื่นนำบ่ หรือว่าปักหลัก
บ่ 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 จอดอยู่นี่ 5 โมงครึ่ง ขายข้างใน 30 นาทีกลับเมือบ้านอาลาด
โอ้
บ่อยากเว้าดอก ขายปานว่าเล่น แต่พม่านี่ ฮู้คักฮู้แน่ เออ ลื่นคัก
เห็นรถนี่จำได้เลย
โอ้ย พี่จ่อย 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 พุ่นล่ะ
จ่อย ป๋าจ่อย ป๋าจ่อย
เออ มันเอิ้นแต่พี่พวกพม่า อ๋อ มันเอิ้นป๋าบ่เป็น เอิ้นแต่พี่
อ๋อ เดี๋ยวมีนี่ข้าวผัดบ่นี่นะ
ข้าวผัด
เนี่ย
ไวๆ หมู่นี่ 10 บาทนะครับนี่
10 บาทไปเลย
ครับ โอ้ ขายบ่ได้ขายแพง แต่ว่า
ร้านเราครับ
มันก็พออยู่ได้นะครับ
ฝนตก
บ่ต้องเอาอิหยังมากมาย ยุคเศรษฐกิจแบบนี้เฮาก็ เพิ่นก็อยู่ได้ เฮาก็อยู่ได้ ให้กินกันพอสมควร
เขาอยู่ได้ เฮาก็อยู่ได้
ครับ แม่นแม่นแม่น บ่ต้องอิหยังมากมายนะ
ครับ ครับ เนี่ย
เออ เอาอีหยังอีก
อีซ้อนกันแล้ว
สิมาจี้ใส่คนอยู่ อีหล่าซื้อไปเลยส้มตำมื้อวาน มื้อเว็น มื้อวานมันถ่าจนว่าบ่ได้เนาะ เข้าคิวที่ 12 พุ้นนะ เรื่องตำนี่ โอ้ย มือเป็นพัลวันเลยเด้นี่ บ่ได้เบิ่งฮอดนี่เด้ ซอยบักนาวนี่ แม่นนี่ก็บ่ได้เบิ่งมีดเลยมันเถาะ โอ้
เซียนแล้ว
บ่แม่นเซียน แต่ว่ามันบ่ถืกมือ มีดมันฮู้เจ้าของ
มีดบ่กินมือเจ้าของ
มีดบ่กินมือเจ้าของมันฮู้ ว่าจั่งใดแม่ใหญ่ เจ้ามาหยัง บ่เว้าอีปากคานี่พะนะ โอ้ย ไปเลย ลำทะเมนชัย ลาวอยู่ห้วยยาง ลำทะเมนชัยตัวนี้
โอ้ ห้วยยาง
สาวไอ้คูเมือง ไปโลด
หยอกแล้วดูบ่มาจัก
ฮู้ดุ ผัวลาวเป็นคนไทย ดีตัวบ่แม่นได้ผัวพม่า แล้วนี่ก็อยากได้เมียพม่าอยู่ดอก มาขายจั่งซี้
ว้าย เอาว่าได้วะ
แต่ว่าเมียบ่ยอม
เบิ่งว่ากำมีดแล้วนะ
อย่ากำมีดนะ อีหล่า
เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศเด้อ อีหล่า ว่าอยู่ไส อันนี้ซอยมาม่า
กางฮ่มเฮ็ดหยัง ฝนมันบ่ตกเด้ลูก
อยู่ข้างแม่วันนาเนี่ย ร้านลุงจ่อยนะฮะ
เบิ่ง
เนี่ย
ย่างเข้าไป
เป็นตาแซ่บคัก
มาถ่ายเบิ่งข้างล่างนะ แฮงเต็มอีกพุ้นน่ะ
อยู่ไส ไสล่ะ
ไสล่ะไก่ โอ้
เบิดแล้ว
เอาหมดแล้ว หมดแล้ว ข้างล่างเอาขึ้นย่างหมดแล้วครับ
ไอ้ที่เอามาหลายๆนี่ มื้อหนึ่งนี่เบิดบ่
ว้าย คันบ่หมดผู้ใดสิเอามาหลายเนาะ มันก็เข้าดากตัว
เพราะว่าฐานลูกค้าก็มีอยู่แล้วเนาะ
ครับ
เกลี้ยงตับเลย
คันเอามาหน่อยก็บ่ถึงเที่ยง แต่ว่าการค้านี่ มันต้องเว้าดี
เว้าเก่ง
แล้วแต่จะขายแพง ให้เพิ่นกินได้ เฮาก็อยู่ได้
คำบอกคำจาเนาะ
แม่น จะสิไปฟันเขาเจ้าบักนักหนา เพิ่นก็กินเที่ยเดียว แต่กับข้าวนั่นต้องเฮ็ดให้แซ่บ
เฮ็ดให้แซ่บ ราคาก็
แม่น ราคาก็ 20 บาท บ่ต้องไปเอา 30 40 ลาบงัวนี่บ้านเฮานี่ ขาย 90 โอ้ย อันนี้จ่อยขาย 50 บาท
ลาบงัว ลาบเนื้อ
มันก็ได้ครึ่งต่อครึ่งแล้ว จำเป็นยังต้องไปฟันราคาขนาดนั้น แค่นี้ก็อยู่ได้ เศรษฐกิจพอเพียง เลี้ยงครอบครัวได้ ส่งลูกเรียนได้ก็โอเคแล้ว
โอ้ ลูกจักคนเหรอครับเนี่ย
ผมมีลูกสามคนครับ
โอ้
ลูกคนโตนี่จบไตรเทียมพยาบาลนะครับ
ว้า
ครับ ลูกคนที่สองก็อยู่ไตรเทียม ลูกชายหล่านี่ไปส่งเรียนอยู่ภาค 1 นี่ ตำรวจภูธรภาค 1 ติดครูอยู่จันทบุรี แต่บ่เอา จะไปเรียนภาค 1
โอ้ ดีดี
เอา ผม เว้าก็เว้าเด้อ ประสบความสำเร็จอยู่เด้ นี่แหละขายของนี่แหละ แต่ว่าส่งลูกเรียนนี่
ค้าขาย
เป็นข้าราชการหมดเลย ก็ย้อนค้าขายนี่แหละครับ
ย้อนรถคันนี้แหละ
ย้อนรถคันนี้แหละ ได้ส่งลูกเรียนจบ ป.ตรีหมดเลย
โอ้ย
ผู้ใดบ่เชื่อก็ลองเบิ่งเด้อ ความมานะมุ่งมั่นนี่ แต่ว่าต้อง โอ้ แล้ว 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 <laughs> สิไปหาหมอ แต่ว่าแล้ว แล้ว
บอกเพื่อนบ่
เว้าหลายเว้ย ใส่ล่ะ เฮ้ย ตายแล้ว ลูกค้าว่าสิไปหาหมอ
เออ เขากางร่ม
แต่ว่าผมหนีจากลูกมาแต่อยู่ ป.4 พุ้นเด้
เป็นคนจังหวัดใดครับพื้นเพ
ผมนี่เป็นคนสารคาม แต่มาได้เมียอยู่บุรีรัมย์ อยู่สตึก ครับ
สารคาม สารคาม
ครับ
ใกล้ๆ กันอยู่ดอก
แต่ว่าผู้ใดบ่เชื่อก็บ่นี่เด้อ แต่ว่าผมนี่ก็บ่ร่ำบ่รวยดอก แต่บ่อึดบ่อยาก ก็พออยากพอกินอยู่
เลี้ยงชีพได้
โอ้ย สบาย ส่งลูกเรียนสามคนเนาะ บ่ได้กู้ได้ยืมเนาะ
ย้อนนี่แหละ
ก็ย้อนค้าขายนี่แหละครับ
โอ้ย สุดยอดเลย
มีส่วนส่งกันแน่นอน
ลา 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 นาง นาง
แม่นบ่
8 ปี
ใช่ล่ะ ใช่ล่ะ
แม่น เอาให้ลูก แม่น เราก็มีส่วนส่งคือกันเด้อนี่เด้อ
เออ แล้วก็มาซอยร่วม เอาล่ะสาว
โอ้ ได้ยังครับ อัน เนี่ย โอ้
ไอ้ยันได้ยัง
ร้านประจำเลยเนาะ
ครับ
ฐานลูกค้าเราคักเลย
เออ โอ้ย บ่ต้องห่วงว่ะ เรื่องขายนี่บ่ย้านเด้ ย้านแต่ลูกค้าบ่ซื้อ
โอ้ย คักเลย
คักเลย เนาะไอ้ยันเนาะ เรื่องขายบ่ย้านเด้ ย้านแต่ลูกค้าบ่ซื้อ
อันนี้มาแต่จักโมงนี่นะ ฮอดจักโมง
แต่ว่า โอ้ ตาย ปกตินี่ออกตี 5 ครึ่ง ตั้งแต่กี้นี่ออก 7-8 โมง มันขายหมดยาก เดี๋ยวนี้มาตี 5 ครึ่ง รู้สึกว่า ขายหมดเร็ว เที่ยงนั่นแนวกินบ่เหลือไปฮอดข้างใน เพิ่นก็จ่ม แต่ว่าเห็นจังซี่นี่ บ่ฮอดเที่ยงเด้
บ่ฮอดเที่ยงเด้อ
บ่ฮอดเที่ยงเด้นี่ อาหารนี่ จ่อยก็บ่มีของดีหยังดอก อยู่กับคำเว้าคำจานี่ล่ะ
เว้าชวนคุย ครับ ไปเรื่อยเนาะ
เออ คนมักม่วน สารคามนี่คนมักม่วนเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ น้ำบ่ต้องอยู่
ครับ น้ำบ่ต้องแล้ว บ่อาบน้ำจักเทื่อเมา
เอา ถ้าไผมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์
ผู้ใดมักได้ก็กดไลค์กดแชร์
ช่องฮักแพงกันด้วยครับ
ครับ
อย่าลืมมาอุดหนุนร้าน
มาหาจ่อย
พิกัด
อ่ะ โกดังหมูกระทะ
โกดังหมูกระทะ
ปากซอยมาม่า
ซอยมาม่าครับ
ครับ แม่วันนานี่เด้ แม่วันนา
นี่เด้ อาจจะใกล้ๆเลย ใกล้ๆปากซอย
แม่วันนากับเพื่อนกัน
อ้าว
เฒ่าแก่เด้นี่
แม่นบ่
เฒ่าแก่นี่เพื่อนกันนะ แม่วันนานี่ แม่น เพื่อนกันนี่แม่วันนานี่
ฝากมาอุดหนุนร้านแกนำนะครับเด้อ แต่ว่าต้องมาเร็วแหน่จักหน่อยนะ
คันมาช้าบ่ได้กิน
บ่ได้กิน เบิดก่อน โอ้ย เราคุยเก่งอีหลี
บ่ได้คุยเด้ แต่ว่าแม่นอีหลี หมดอีหลี เที่ยงเนี่ยหมดเลย หมดมิลินเลย บ่ได้คุย ว่าบ่เชื่อมารอเบิ่งก็ได้ เที่ยงครึ่งนี่
เที่ยง
บักแตงโมนี่ ยังว่า อ้าย เอาไปเททิ้งตรงไหนมันว่า
โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ผม นี่